ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเบเบ้นะครับ นี่เป็นสนามครับ ผมจะจะใครถามว่า พี่เออน้องอะไรเงี้ยทำไมมันมีตรงนี้แล้วทำไมมันไม่ลงเหมือนน้อง คือผมเพิ่งมาต่อเสิร์ฟครับ เพื่อไม่ให้เบเบตีกันแล้วก็เดี๋ยวพอผมเอาตัวนี้มา เป็นตัวใหม่แล้วผมจะรีวิวไปทั้งหมดกันเลย นี่เป็นกล่องเบเบ้ของผมนะครับ อันนี้ผมก็เคยรีวิวแล้วนะ หรือพี่หรือน้องนะครับที่ใครยังไม่เคยดูนะผมก็จะทำให้ดูตอนนี้เลยให้ครบเลยนี่เป็นสายชุดเบเบนะครับ บิดนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นก็เป็นรัชเช็ดนะครับส่วนนี้ก็เป็นเบเบนะครับส่วนนี้ก็เป็นรานซอส วิสาดแอโร่ มีอันนี้คือวิสาดแอโร่กับ อันนี้เฮล อันนี้เหรอครับ อันนี้เฮลไซนะครับเฮลไซ ส่วนอันนี้ไนชีอันนี้ วิส วิอันนี้ก็เฮลไซส่วนอันนี้วิสาดแอโร่นะครับ แล้วผมจะให้ดูส่วนลับแล้วผมจะให้ดูส่วนลับถ้าทุกคนถามว่าผมออกจากวงการเบเบโฟดีแล้วเหรอครับ ก็ไม่ถือว่าของก็ถือว่ายังเก็บไว้อยู่นี่ก็จะเป็นของที่เพื่อนผมให้อันนี้ตัวใหม่เลยผมได้มานะ เลออนเคส ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวมันครับ เดี๋ยวครับ ผมไม่รู้ลานเช็ดมันนะ แล้วผมไม่รู้ลานเช็ดมัน อันเนี้ย อันนี้ใส่ชุดเก่านี่ใส่ชุดใหม่ เดี๋ยวผมก็จะลองชุดดูนะ ลองชุดสู้กับรานซอส สู้กับรานซอส อืมจะมาสู้กันนะครับอันนี้ผมพับกล้องแล้ว อ่า มาสู้กับไนท์ชิลดีกว่าส่งแล้วเคสไป เอาเรียนเคส ส่งไนท์ชิลไป มาประจานสีประจานกันแล้วประจานกันแล้ว ดูซิว่าใครจะชนะดูกันดูกัน เสียงห้องอาจจะไม่มากนะครับเดี๋ยวผมคนเสียงห้อง ได้แล้วนะครับ สาย stamina สู้กับสาย stamina สู้กับ สายป้องกันนะครับ ดูสิชนะ เริ่มเซแล้ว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 เป็นไนท์ชิลที่ชนะนะครับ อันนี้ อันนี้ ได้เป็นหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม three two one go shoot ไปเลยแล้วเคส ต่างฝ่ายต่างสู้กันครับ ไม่โดนแล้วสักอัดโดนแล้วโดนแล้วอืม แล้วเคสอืมอืม อืม อืมอืมน้ำหนักโคตรเบาเลยนะตัวเนี้ย น้ำหนักเบาเบากว่าชิโนบิไม่ใช่ชิโนบิซาโดเบากว่า เออเมื่อกี้ชุดครับ เป็นชุดเต็มแรงเลยนะ ก็รีวิวเท่านี้นะครับ ให้เห็นชมหน้ากันจริงๆนะครับ นะครับ ในชิวนะในชิวชิว ในชิวขอเก็บของก่อนนะครับ แล้วใครถามว่าผมเล่นเบเบของแท้ไหมครับอันนี้ผมตอบนะครับไม่ได้เล่นเบเบของแท้ อันนี้เบเบของบอนะอันนี้ผมไม่สนับสนุนนะไม่สนับสนุนเพราะว่าเบเบของปลอมเนี่ยมีสารตะกั่วแต่ไม่ถึงขั้นตายแต่ที่บอกว่าเออถึงขั้นตายนะไม่ใช่เรื่องจริงไงผมคงตายไปนานแล้วด้วยซ้ำ ไม่ต้องกลัวนะสายวงการเบเบไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวของปลอมก็ของปลอมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเก่งกว่าของแท้เปล่านี่ก็ขอกล้องนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เตียเตียงผมแล้วก็หมีผู้นะครับหมีผู้คอยเลยโอ้ใจ เบเบนะครับ อันนี้จะชัดขึ้นนะผมจะดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้จะไป นี่ครับนี่ไม่ใช่ดิอันนี้ เฮลไซวิสาดเอโร่ดรานซอวิสาดเอโร่สีแดง เฮลไซสีแดงไนท์ชิลสีฟ้า ด้านจับที่ชุดอันนี้ดูเลยนะไม่ใช่ของแท้นะครับดูนะ ท็อปไจโรเอ็กอ่า นี่ครับ ท็อปไจโรไวเลอร์ลันเชอร์ เอ็กไวเดอร์ลันเชอร์ ตอนนี้ก็เป็นบิดนะครับบิดนะครับ นี่ก็เป็นบิดเหมือนกันไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ยบิดของดรานซอสไอ้ นั่นแหละบิดของ เฮลไซนะแต่ผมจะ combo เองนะ เนี่ยครับลันเช็ดลันเช็ด ลันเช็ดนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเบเบดีคนละหนึ่งไลค์คนละ subscribe แล้วเป็นกำลังใจต่อๆไปนะครับ